หากคุณกำลังมองหาที่ดินสักที่หนึ่ง ในเขาค้อที่รองรับการทำธุรกิจในทำเลทองในบรรยากาศธรรมชาติ โอบล้อมด้วยขุนเขา พร้อมแล้วที่จะให้คุณมาสัมผัสด้วยตนเอง โครงการที่ดินเขาค้อเฟส4ผาซ่อนแก้ว ที่ดินแปลงใหญ่ขนาด 25 ไร่ ติดถนนสายหลักทางหลวงเอเชียสาย 16 ใกล้กับทางขึ้นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเพียง 70 เมตร รายล้อมไปด้วยธุรกิจ ทั้งโรงแรม ที่พัก ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว ร้านคาเฟ่ชั้นนำ เรียกได้ว่าเป็นถนนสายธุรกิจอย่างแท้จริง ที่ดินแปลงสวย แลนด์สเคปเป็นเนินระนาบไล่ระดับสูงต่ำกันอย่างสวยงาม สร้างจุดเด่นให้กับงานสถาปัตยกรรม งานออกแบบได้อย่างลงตัว ด้านหน้าแปลงติดถนนกว่า 100 เมตร ยาว 400 เมตร ด้านข้างมีถนนกว้างกว่า 5 เมตร ตัดผ่านเข้าไปจนสุดแปลง มีต้นสนขนาดใหญ่ปลูกเรียงรายตามแนวถนน สร้างทิวทัศน์ที่งดงาม ด้านหลังสามารถมองเห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ส่วนด้านหน้ามองเห็นวิวกังหันลม เมื่อขึ้นไปจุดสูงสุดของแปลงจะสูงกว่าที่ดินรอบข้าง ทำให้มั่นใจได้ว่าในอนาคตจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆมาบดบังวิวทิวทัศน์ ในเขาค้อที่ดินแปลงใหญ่แลนด์สเคปที่ลงตัวติดถนนหลวงเอเชียสาย 16 ไม่มีอีกแล้ว เพราะในอนาคตถนนหลวงเอเชียสาย 16 จะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจสำคัญของประเทศที่ใช้เชื่อมโยงกับประเทศอื่นๆในอาเซียน เหมาะมากสำหรับการลงทุนหลากหลายรูปแบบทั้งโรงแรม รีสอร์ท บ้านจัดสรร หรือทำเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ เรียนเชิญนักลงทุนทุกท่านมาสัมผัสเยี่ยมชมด้วยตนเองเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วพบกันที่โครงการที่ดินเขาค้อเฟส4ผาซ่อนแก้ว